สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้บ้านเราบ้านไร่นะคะ กลับมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีของใหม่มาทดลองนะคะ ดูใน ช่อง YouTube เนาะก็ เห็น เขามารีวิวอะค่ะ เรื่องกระถาง Air pot เราก็เลยไปสั่งมาเลยค่ะ ลองลองสองกระถางนะคะ ก็เลยจะเอาลองมาลงปลูกมะนาว ของเรานะคะ มะนาวแป้นทวายโคตรดกกาญจนบุรีนะคะ ลองลงปลูกกันค่ะ ไปค่ะ เนี่ยค่ะ กระถาง Air pot นะคะ มันจะมีรูระบาย รอบทิศทางเลยนะคะ ซึ่งก็เป็นผลดีกับการ กับการเอ่อให้น้ำ น้ำจะออกรอบทิศทางนะ แล้วก็รากกระจายทั่วค่ะ ข้อดีของ Air pot เนาะ นี่ค่ะรอบทิศทาง
กระถางที่เราซื้อมานะคะ เป็นไซส์ ยี่สิบ แกลลอนค่ะ มีขนาดที่ใหญ่นะคะ ต้น สี่ เดือนค่ะ เราจะย้ายลงไปปลูกในกระถาง Air pot กันนะคะ การย้ายก็ต้อง คอยระมัดระวังนะคะ เพราะว่า ดินในกระถางของเราร่วนมากเลยค่ะ
ถ้าปลูกในกระถางเนี่ยรากมันจะมา กองรวมกันที่ก้นกระถางนะคะ
การปลูกของเราก็ปกติเลยนะคะ ใส่ดินใบก้ามปูหมักขี้วัวไปนะคะ แล้วก็ เอาต้น ใส่แล้วก็ใส่ดินให้เต็มแค่นั้นนะคะ ดินของเราตอนนี้ก็จะแห้งหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ การวางกระถาง Air pot ก็คือเราจะเคลื่อนย้ายไม่ได้เหมือนเข่งนะคะ ใส่ดินให้เต็มเลยนะคะ ให้เต็มกระถางเลย หลังจากนั้นก็รดน้ำเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยค่ะ
เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะ น้ำมันจะออกมาตามปุ่มๆเนี่ยค่ะ ตามหนามนะ เนี่ยค่ะ การระบายของน้ำที่ดี แล้วก็อากาศนะคะ ทำให้รากเนี่ยกระจายไปทั่ว ไม่ ไม่มาขดอยู่ก้นกระถางเหมือนที่เราปลูกในในกระถางนะคะ อืม เนี่ยค่ะ ข้อดีของ Air pot นะ ค่ะ ตอนนี้เราก็เอากิ่งกระโดงที่เราชำไว้เนาะ มาลงปลูกค่ะ กิ่งต้นนี้เราก็ตัดยอดเรียบร้อย เดี๋ยวเราเปรียบเทียบ ให้ดูอีกสักหนึ่งเดือนนะคะ ว่าความโต ของเขาอะจะเป็นยังไงเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็กิ่งสี่เดือนนะคะ เรามาลงปลูกเนี่ยกระถาง Air pot นะ
ค่ะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยนะคะ มีความสวยงามนะคะ แต่เคลื่อนย้ายไม่ได้เหมือนเข่งเนาะ เราจึงควรวางตำแหน่งที่พอดีกันนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดใบ ออกให้เหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นนะคะ เดี๋ยวไม่นานมันก็จะติดดอก ตอนนี้เราก็จะปลูกโชว์ไว้เหมือนในเข่งค่ะ ใน Air pot เนี่ยเราเราจะไม่เคลื่อนย้ายแล้วนะคะ เราก็จะใช้ระยะห่างเขาเนาะ แต่เข่งเนี่ยเราสามารถเคลื่อนย้ายได้ค่ะ เราก็เลยปลูกที เขาจะออกดอก ติดลูก ตอนนี้ก็ในเข่งก็ติดลูก เยอะแล้วค่ะ ส่วนต้นนี้ก็เดี๋ยวแต่ง แต่งใบแล้วก็ ปล่อยเขาไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก โชว์ให้เราได้เห็นนะคะ ค่ะ ตำแหน่งที่ Air pot วางเนาะ เอ่อ เมื่อก่อนมันจะเป็นเข่งค่ะ เราก็เลยย้ายเข่งมาไว้ตรงซุ้ม นี่ค่ะทุกคนในเข่งเนาะ เขาก็จะออกดอก เรียบร้อย ไว้โชว์ ในเข่งนี้เราจำหน่ายได้นะคะ เข่งเราจำหน่ายได้ เราแค่รอ ปล่อยลูกให้เขานะคะ ปล่อยตามธรรมชาติค่ะ ไม่ใส่ปุ๋ยเนาะ รอดูความดกความออกลูกตลอดทั้งปีกันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเราจะอัปเดตความคืบหน้าให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ